พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธมนตาธรรมมนตาสังฆมนตาจักรวาลานังมนตาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอรหันตบูชามหาบารมีภวันตุเม อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะนะมะพะทานะโมพุทธายะนะมะพะทาจะปะกัสสะนะมะมะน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 ะอูนานะโมพุทธายะมะพะทะนะภะกัสสะมะนะนะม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 ะอูมะนะโมพุทธายะทะนะมะพะจะสะภะกะอะนะนะอะมะมะอะอะอูอูอะนะโมพุทธายะ พานามาพะจะสะกะพะอูนะนะอูอูมะมะอูอูอาอาอูอูอูอาอีโออาอีอาอี โออีอาอีอาโออีอามะอีอาอูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอา
อิสโบสปะตะกิโรโบเรนามานามาดาสิตาปรกถาปรกิเตปรกถาปรกิตาปรกถาปรกตาอิตารนามานาสิเตเอตัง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 สิทธารตามานาสิเตพุทธอิอะอุอติตาอิทารณะปตะสิเตพุทธอัตตะอัฏฐสตาอิตารณะมนาสิโตพุทธอัตตะอิทารนามานาสิเตเอตังอัฏฐังอนาติตาอุอะตตังอนาสิเตเต อติอัตตะอัฏฐสิโตพุทธิปัตตะอัฏฐสิตังอนาติอิรณะปตะสัทธะอนาสิโต ปิตะปิตะปิตะอิคะรนามานาสิเตเตเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอุระคตะอารัคตังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอารัคตังติตังตตังตตังสัทธาอัตตโตปตสัทธาอนาสิเตเตอิตังอัตตังอัตตังสัทธาอิตารตาอนาสิเตเตเต สวดพุทธะอนาเตอิตังวัตโตปฏิปตาสัทธาสเตอิตังรัฐารัตาสิโตพุทธติตาตุตาติตาปปรกโตปรกติกรตนะปรกนะมนาสิเตตังสิตาโตปรกโตปรกิตาปรกตาปรกิเต
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชามหามนตามหาบูชามหาศิลปะมหาบูชา มหาพุทธมหาศิลปะมหาบูชามหาพุทธมหาศิลปะมหาบูชาภวันตุเม
อิตารนามานาติโตปรกโตปรกตาปรกตาปรกิเตอนันติตาอาสสิเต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 
อนันจักรวาลานังศิลปะมหาบูชาภวันตุเมอนันจักรวาลานังพุทธสมบัติจักร
ต่อไปเจ้าจะพูดสวดแต่พุทธะพุทธะอย่างเดียว
โอมพุทธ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 
อัสสะพุทธพุทธดามนาสิตาพุทธสิโตปรกโตปรกิเตเอตังสตาปรกิตา อนาสิเตเตเต
พุทธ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 ศิลปะพุทธศิลปะพุทธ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 ศิลปะพุทธศิลปะพุทธศิลปะพุทธศิลปะ
สเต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  ถูกต้องอสเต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 
พุทธศิลปะพุทธศิลปะรัตนะพุทธศิลปะรัตนะพุทธศิลปะรัตนะพุทธศิลปะมัตนะ
เอตังเอตังพุทธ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 
พุทธศิลปะรัตนะพุทธศิลปะนิพพานังพุทธศิลปะนิพพานังพุทธศิลปะนิพพานังพุทธศิลปะรัตนะนิพพานังพุทธศิลปะรัตนะนิพพานัง
อนาสิเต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  ไม่มีพลังใดแล้วจะเทียบได้อีกแล้วเจ้ารับไป
พุทธศิลปะ นิพพานังพุทธศิลปะนิพพานังพุทธศิลปะนิพพานังพุทธศิลปะนิพพานังพุทธพุทธศิลปะนิพพานังพุทธศิลปะพุทธพุทธศิลปะพุทธ
พลังแห่งพุทธะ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  พุทธะอมตะอนาสิยังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง
พุทธศิลปะพุทธอมตะพุทธศิลปะพุทธพุทธศิลปะพุทธพุทธศิลปะอนัตตาพุทธศิลปะพุทธพุทธศิลปะพุทธอมตะศิลปะพุทธ
อนาสิเต พุทธะอมตะ อนาสิยังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนาสิเต
อนาพุทธศิลปะพุทธจัมมาสุพุทธศิลปะ โอมพุทธศิลปะพุทธังโอมพุทธพุทธังพุทธศิลปะพุทธพุทธพุทธศิลปะ
พุทธอมตะอนาสิยังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนาสิเต
พุทธศิลปะ สาธุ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 
สาธุสาธุ
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัจจยคุณุตตลาอาจาร
แล้ว
ปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาปมะมาราจะอินตาจาตุโลกปาลาจาเทวตายโมมิตามนุสสจามัจจกาวิกาปิจาสพเพสตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิตังเตตุกิปังปะเปวะโมตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุปเสนะสุเปเจวาตนุปทานาสจิเตเอตัมนะมะมะมะเปนะสพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติปวันตุเตสัพพสัตว์ทั้งหลายทุกดวงวิญญาณทุกดวงจิต เทพพรหมทั้งหลายพญานาคพญาครุฑพญายักษ์ตัวแสนโกฏจักรวาลนันจักรวาลมนุษย์ทั้งหลายชายหญิงเทวดาชายหญิงผู้ฤาษีตัวแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลมหาจักรวาลนี้จงได้รับกุศลผลบุญจากการที่ข้าพเจ้าได้ประกอบกระทำบำเพ็ญณกาลบัดเดี๋ยวนี้ผู้ใดมีทุกข์ให้พ้นทุกข์ผู้ใดมีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปผู้ใดที่มีปัญหาอุปสรรคใดๆจงหายสิ้นไปผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยจงหายสิ้นไปผู้ใดที่มีทุกข์กายทุกข์ใจจงหายสิ้นไปผู้ใดที่มีบาปกรรมอยู่ในจิตคิดทางลบขอให้หายสิ้นไปนำดงดำรงคงอยู่พาตัวตนเข้าสู่พระนิพพานให้หมดให้สิ้นด้วยเถิดสาธุสาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ